สิ้นหลวงปู่แสง ญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม ละสังขาร สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที อาลัยหลวงปู่แสง ญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม จังหวัดยโสธร ละสังขารแล้วอย่างสงบ สิริอายุ เก้าสิบเก้า ปี เจ็ดสิบห้า พรรษา เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจเฟซบุ๊กพัดยศสมณศักดิ์พระสงฆ์ไทย ได้โพสต์ข้อความระบุว่า น้อมกราบถวายความอาลัยหลวงปู่แสง ญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม จังหวัดยโสธร มรณภาพแล้วอย่างสงบ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที น้อมส่งองค์หลวงปู่แสงสู่แดนนิพพาน ซึ่งก่อนหน้านี้ เพจศิษยานุศิษย์หลวงปู่สิงห์ทอง ปภากโร รายงานอาการอาพาธหลวงปู่แสง โดยระบุว่า เมื่อคืนในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน หลวงปู่มีอาการหอบมาก ออกซิเจนในเลือดต่ำ กระสับกระส่าย ตามหลักการจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ โดยหลวงปู่เคยดำริว่าไม่ให้ใส่ ทีมแพทย์ได้ให้ยาเพื่อลดอาการหอบเหนื่อย จนกระทั่งเวลาประมาณตีสอง ท่านถึงเริ่มพักได้บ้าง และยังมีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ ชีพจรเต้นเร็วมาก ทางคณะสงฆ์จึงประชุมกลางดึก เพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมในการดูแลธาตุขันธ์หลวงปู่ ได้ข้อสรุปคือ จะพาหลวงปู่ไปดูแลต่อที่วัดให้ตรงกับเจตนาของหลวงปู่ที่เคยดำริไว้กับลูกศิษย์ โดยให้นายแพทย์สมฤทธิ์พร้อมทีมรถฉุกเฉินจากโรงพยาบาลหัวตะพานมารับธาตุขันธ์หลวงปู่กลับวัดป่าดงสว่างธรรม ทั้งนี้การดูแลธาตุขันธ์หลวงปู่ที่วัดเราก็จะทำอย่างเต็มที่ทั้งยา ออกซิเจน สารน้ำ และอื่นๆ ภายใต้หลักที่จะรบกวนธาตุขันธ์ของท่านให้น้อยที่สุด ผมและทีมจากโรงพยาบาลหัวตะพานจะเป็นคนดูแล โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกหลายท่านจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เป็นที่ปรึกษาจึงขอแจ้งให้ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาในองค์หลวงปู่ทราบโดยทั่วกันครับ